ร่วมมือ ร่วมประสาน บริหารจัดการน้ำภาคตะวันออก เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการ สำนักงานชลประทานที่ เก้า สามารถร่วมทำงานและสร้างเครือข่ายในการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มต่างๆ เพื่อประโยชน์ของผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วน อันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนองค์กรกรมชลประทานเป็นองค์กรอัจฉริยะ ที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการ สำนักงานชลประทานที่ เก้า มีหน้าที่รับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออก มีแหล่งน้ำต้นทุนและพื้นที่ชลประทาน ครอบคลุมทั้งภาคตะวันออก การบริหารจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศ เกษตรกรรม อุตสาหกรรม และอื่นๆ ซึ่งภาคตะวันออกมีความสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจไทยให้เติบโต ทั้งภาคอุตสาหกรรม การท่องเที่ยว การเกษตรกรรม ปัญหาที่เกิดขึ้นหากปีใดความต้องการใช้น้ำทุกภาคส่วน มีมากกว่าน้ำต้นทุนที่มีอยู่ในพื้นที่ หรือเป็นปีแล้งฝนขาดช่วง ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ สภาพฝน สภาพน้ำท่า โดยเฉพาะจังหวัดชลบุรี และจังหวัดระยอง ซึ่งเป็นแหล่งเศรษฐกิจสำคัญ ความต้องการใช้น้ำมากกว่าแหล่งน้ำต้นทุนที่มีอยู่ในพื้นที่ จึงมีความจำเป็นในการนำน้ำจากแหล่งน้ำอื่นมายังพื้นที่ โดยการดำเนินการร่วมระหว่างสำนักงานชลประทานที่ เก้า กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มต่างๆ โดยใช้ระบบท่อผันน้ำสูบน้ำจากแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำเกินความต้องการใช้น้ำในช่วงเวลาหนึ่ง มายังอีกแหล่งน้ำที่ยังขาดน้ำต้นทุน เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการใช้น้ำ เป็นการบริหารจัดการน้ำภายใต้ความร่วมมือ ตลอดจนสร้างเครือข่ายในการทำงาน กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มต่างๆ จนสามารถผ่านวิกฤตภัยแล้งที่ผ่านๆมาได้ อีกทั้งรัฐบาลได้กำหนดเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี มีจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี และจังหวัดระยอง ทำให้อนาคตมีการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม ความต้องการใช้น้ำจะเพิ่มขึ้นอีกมาก แต่แหล่งน้ำต้นทุนยังมีจำกัด พื้นที่ภาคตะวันออก จึงมีแผนพัฒนาเพื่อรองรับ อี อี ซี ดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงแหล่งน้ำเดิม เป็นการเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำ โดยเสริมสันฝาย หรือขุดลอกอ่างเก็บน้ำ สอง พัฒนาแหล่งน้ำ เป็นการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำใหม่ สาม เชื่อมโยงแหล่งน้ำและระบบผันน้ำ เป็นการย้ายน้ำต้นทุนจากแหล่งหนึ่งไปยังอีกแหล่งน้ำต้นทุนหนึ่ง สี่ สูบน้ำกลับท้ายอ่าง เป็นการสูบน้ำไซโฟลท้ายอ่างเก็บน้ำ มาเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำ เป็นต้น โครงการสำคัญ เช่นโครงการผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำประแส หนองค้อ บางพระ เป็นโครงการที่จะสามารถสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับพื้นที่จังหวัดชลบุรีได้ เป็นโครงการที่มีความเกี่ยวข้องหลายด้าน อ่างเก็บน้ำประแส ต้องมีปริมาณน้ำเพียงพอกับทุกภาคส่วน โดยเฉพาะภาคเกษตรกรรมต้องไม่ขาดน้ำ เพื่อป้องกันความเสี่ยง จึงมีโครงการผันน้ำจากคลองวังตะโนดมายังอ่างเก็บน้ำประแส โครงการสูบน้ำกลับจากคลองสะพานมายังอ่างเก็บน้ำประแสเป็นต้น ในอนาคตมีแผนเพิ่มโครงการเส้นที่สองทั้งสองโครงการ อ่างเก็บน้ำบางพระ ในปัจจุบันมีโครงการผันน้ำจากคลองพระองค์ชัยยานุชิต หรือคลองชลประทานพานทอง มายังอ่างเก็บน้ำบางพระ โครงการผันน้ำจากแม่น้ำบางปะกง มายังอ่างเก็บน้ำบางพระของเอกชน ปัญหาช่วงเวลาสูบมีจำกัดเนื่องจากคุณภาพน้ำเป็นต้น ในอนาคตมีแผนนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำคลองหลวง รัชโลธร มายังอ่างเก็บน้ำบางพระ จากการบริหารจัดการน้ำและแผนการพัฒนาแหล่งน้ำ จะสามารถสร้างความมั่นคงด้านน้ำ รองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจของภาคตะวันออกต่อไปใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า